สวัสดีค่ะวันนี้โมเชนเขาอยู่ในเกม Pet Go ก็เรียกว่าใส่ mod นะ Modded ใช่ ก็ oh my god ผมได้อย่างนี้เลยอะโอ้ เริ่มต้น สุ่มไปเรื่อยแล้วกัน ผมมีทุกอย่างเลยเหรอ มีทั้ง Ultra Lucky Hyper Dice Double Dice VIP แล้วก็ Lucky อุ๊ย อ๋อเคซี่ 29ทำไมต้องมีน้ำบอกว่า free ทุกอย่างเลย ผมได้ free หมด ผมได้ free หมด free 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 ดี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  Save after game ban คืออะไร Oh my god ในกระเป๋าผมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย อัปเกรดอะไรอะ คอย free โอเค ผมก็สามารถดูกระเป๋าผมได้อย่าง ยังดูไม่ได้ฮะผมก็โลไปเรื่อยๆดูเหมือนไม่มีเสียงเลยก็ไม่รู้อะ เปิดเสียงหน่อย คลิกทูโล โอ้ไม่ดี เลยอีกหนึ่งเพชร ครบ ตึบ แล้วก็ตึบ โอเค ผมน่าจะกดกระเป๋าก็ยังไม่ได้ Halloween event อะไรมีด้วยเหรอ คือผมต้อง อย่างนี้แหละเสียงของ auto click นะ อ๋อกด ผมรวยมากเลยผมมี Robux เยอะมากเลยนะ โอเค ผมก็จะใช้ Robux ของจริงแล้วกัน เรียบร้อย โอ้โห250เป็น100 ล้าน ก็สามารถซื้ออะไร free ได้ทุกอย่างใช่ไหม โอนทุกอย่างโอน โอ้อย่างดี อันนี้ผมก็ free ทุกอย่างงั้นผมก็สแปมอย่างนี้เลยสิ โดนหนึ่งรอบจะได้เลย โอ้โห ล้านเลย ไม่มีเอฟเฟกต์อะ โอ้35 ล้านผมเก่งมากเลยนะ ผมแค่เพิ่ง roll Halloween event คืออะไร อือฮึ Faster House House กด auto roll auto high roll อ่าฮะ spam spam เป็นสิ่งที่ดีมาก นี่ผมต้องการ super lucky ผมก็จะสุ่ม ไม่มีเสียงเหรอ อ๋อ ผมก็ใส่ sound effect ไปแล้วนะ แล้วนี้เขาปิด sound effect ไม่มีฮะ อ๋อ เป็นเสียงแค่นี้ให้มันฟินๆไป ก็ทำลายได้ โอ้ได้น้อยมาก เทียบกับบนที่ผมได้กับการสุ่ม อ๋อ ได้เป็นหลักล้านแล้วอ่ะ อึบหนึ่งแล้วก็อึบสอง สนุก <laughs> เสียง สูงกว่านี้ได้นะมันกำลังสูงนะ เพราะดังเกิน ดังเกิน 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 ผมน่าจะกด back able แล้วกัน คอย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 มามามา เอามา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  super cheese โอ้ ไม่พอแล้ว จนแล้วจนแล้ว โอเค สุ่มต่อไป ตอนนี้ผมได้กับการสุ่มสิ10 ล้านแล้ว 48.9 ล้าน ผมโชคดีขนาดไหนเนี่ยทุกคนที่ผมได้เยอะขนาดนี้ โอ้ อ๋อต้องซื้ออัปเกรดก่อนนะ อัปเกรด potion อะไรอ่ะ Inventory เมื่อกี้ก็ lag เกินจนเกม crash ที่หนึ่ง potion ผมเปิดแล้ว เอามา potion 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 โอเค โอ้ ผมเจอ super chest ก็สแปมไปแล้วกันเดี๋ยวสามารถ กดตรงไหนนะ ที่ผมได้กระเป๋า ก็มีกระเป๋านะผมกดอัปเกรดกระเป๋านะ ผมกดแล้วนะ อ๋อนี่ item instant luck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  ดูก็โชคผมจะดีขนาดไหน13 ล้านดีนะ เหลือแค่หนึ่ง3 ล้าน น้อง10 ล้านน้อง10 ล้านอู้ ดีมาก Rainbow กับ golden rainbow rainbow กับ golden แล้วก็นี้ โอ้ ต้องหยุดก่อน โอเคผมก็จะ ไปซื้อ Forever Pack โอ้โหผมรวยขนาดไหนผมซื้อได้รวยนะ ตกใจไหมทุกคน ครึ่ง ครึ่งโอเค ไม่ดังนะ โอเคเบาลงขึ้นเยอะ Double your luck ผมก็รวยมาก มี10 ล้านด้วยใช่ไหม Crazy luck อันนี้ double your luck โอเค โอเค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  ผมรวยมากเอามา คือผมคิดนะผม AFK ตรงนี้ตลอดการผมคิดนะ น่ามีโอกาสตันได้นะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตันบ้างนะมันก็ไม่น่าเยอะขนาดนี้หรอก ผมได้เยอะมาก วิสาม สาม โอ้โอ้ ขอ blessing potion หน่อยได้สัก เริ่มมึนแล้วผมขอสุดท้ายแล้ว โอเคเอา rainbow มาแล้ว ผมรวยขนาดไหนเนี่ยโอ้ my god โอ้ผมรวยมาก เออได้ตั้งล้านกว่า Blessing Light Potion has and out คืออะไร อ๋อโอเค ซื้อ Blessing Light Inferno ก็จะกดซื้อกระเป๋า กด อันนี้ กดนี้แหละ อันนี้ ต้องกดอันนี้ก่อน ไม่ค่อยได้ของดี มันกดแล้วมันก็ไร้ประโยชน์เลยเหรอ ให้สีผมกดไป อันนี้ เอานี้แซนลักเอาเรนโบว์มา โกลเด้น แล้วก็ไปซิ่ง ได้ด้วย ผมต้องการเบสซิ่งไดส์มากขึ้นอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าผมสามารถคราฟได้ ใช่ไหม ไม่มีงั้นผมก็คงต้องอัปเกรด บูสต์เป็นโพชั่น แต่โพชั่นคราฟติ้งนี่ไง มาโพชั่นเรสปี faster crafting potion discharge super craft super fast crafting happy season boost โอเคผมอัปเกรดเรื่องคราฟมาแล้ว แล้วก็ hoverboard ต้องการซื้อ hoverboard booster advanced circuit hoverboard skin เป็นลัคกี้ เฮ้ยแมว ถ้านี้หมาคงดีนะแต่ไม่มี มันก็สามารถเปลี่ยน hoverboard skin ได้ไหม ผมมองไม่เห็นว่าผมใช้ hoverboard อะไร เอ้า ผมสามารถกดใช้ได้ตรงไหนเนี่ย ก็คือกดอันนี้ โอเค ไม่ได้นะผมก็ lucky potion ก็ยังไม่มีเลย <laughs> ก็ lucky potion ธรรมดาก็ยังไม่มี ก็เอางี้เลยแล้วกัน ฉัน เอาสแปมไปแหละวิธีที่ดี โอ้ my god discount อ่าฮะ sale ผมได้อันแรกอย่างบ้างเนี่ย ผมไม่มีอันแรกเลยอ่ะ โอ้ผมก็ไม่มี สามารถครับได้ผมไม่มีอันแรกหรืออันไหนเลย Blessing Dice ผมก็ยังไม่ได้ งั้นผมก็อัปเกรดเพิ่มแล้วกัน Potion Longer Potion Golden Dice เอามา มีอันไหนไหมครับที่ Recipe อะ แพงแล้วอะ อย่างแพง ถามว่าครั้งนี้มันจะได้อะไรดี 4 ล้าน ผมกดอันนี้กด auto roll กด I แล้วที่ผมคิดอะไรบางอย่างนะ ผมก็น่าจะกดอันนี้ ผมกดอันนี้ ผมก็จะกด ทุกอย่าง ดึงอันนี้ไป5ดึงอันนี้ไป5ดึงอันนี้ไป5ดึงนี้ไป5ดึงนี้ไป5พวกนี้ก็ใช้แต่ผมไม่มีผมมีแต่ของอ่ะ โอเค จากการได้ของดีๆ โอเคมันสนุกมากเลย ดีมาก เอานี้มา drink 5อันนี้ drink 50 drink 50โอเคผมก็แทบจะไม่มีโอ้ผมสามารถเปลี่ยน hoverboard skin ตรงนี้ได้ เย่น้อง สามารถยังทำแบบนะ ดึงได้ เป็นที่ให้กระโดดเล่นสนุกสนุก ก็สนุกอยู่แหละ เอานี่โจมตีโจมตี รวยมาก นี่ผมร่ำรวยแล้ว ผมมองไม่เห็นตังอะ มันแหลกอะ มันแหลกอะ แหลกมาก อ๋อ มี โอ้ มี instant luck ต้องการ lucky อันนั้น โอ้ อีกรอบ ก็อยู่ทำไมหาย instant luck เมื่อกี้ก็แหลกเกินไปนะครับก็เลยต้องปิดคลิปนิดนึงแหลกมากอะ ช่วยหยุดหน่อย โอเค อ๋อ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 รวมทั้งหมดมันมีเท่าไหร่เนี่ย เอามี lucky luck เนี่ย มี holographic monkey แล้วเขาได้ฮิวชกันแล้วเหรอ เร็วจัง ผมสามารถเข้าไปได้ โอ้ เขาบินได้ โอ้ เมื่อกี้คืออะไร อ๋อ อ๋อ ทำอย่างนี้แหละ คลิปนี้อาจจะจบก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมแชร์มากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ